อันยองฮาเซโยพบกับ channel เซนฮิโยเคเกนทุกวันนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ซึ่งเราไปย้อนดูคลิปพี่แป้งนะ เห็นพี่แป้งเล่นแบบเนี้ย ก็อยากจะเล่นนะ ก็มัน ดูท่าทางจะหลอนดีนะแบบเนี้ย เป็นแนวแบบผี obby นั่นเอง ชื่อแบบนี้เดี๋ยวทำกันทิ้งชื่อ map ไว้ให้นะ แล้วก็ไปค้นหาเล่นกันเองนะจ๊ะ คือถ้าได้ยินเสียงฝนจาก ของทางเรานะ คือตอนเนี้ยฝนกำลังจะมาแล้ว คือถ้าได้ยินเสียงฝนขออภัยด้วยนะฮะ ขออภัยล่วงหน้าด้วยนะ ตอนนี้ บ้านเราฝน กำลังจะตก ขออภัยด้วยนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปกันเลย ไม่เคยเล่นนะแบบเนี้ย เราก็ไม่เคยอัดด้วย สวัสดีแม่หนูน้อย สนใจไปกินเค้กร้านเราไหมล่ะ อุ๊ยเค้กเหรอฮะ โอ้โห เรื่องเค้กชอบกิน ไปสิ มีลูกศรสีด้วย อ่ะ เว้นระยะห่างตามโควิดนะฮะ เว้นระยะห่างทำไม แป๊บหนึ่งนะ เมื่อสักครู่นี้เราเห็นเพื่อนเล่นคนเพื่อนมีเพื่อนคนเดียวไม่อุ่นใจอ่ะคุณดู แบบผีเนาะแบบอยากให้มีเพื่อนแบบเล่นอ่ะ จริงด้วย มีเพื่อนคนนี้คนเดียว ไม่มีใครเล่นแบบนี้เลยเหรอฮะ <laughs> สงสัยต้องใส่เตาหลอนแล้วฮะ มา เข้าไปกันเลย ก่อนอื่นเราก็ไปเดี๋ยวก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขอใช้ Google แปลภาษาแป๊บก่อนที่จะเปิดเซาหลอน เหมือนว่า มันเหมือนว่าเป็นข่าวนะ ไอ้ที่เราจ้องอยู่นะเหมือนแบบเป็นข่าว <coughs> มันข่าวนะ มันนี่ไงอ๋อมันบอกมา แปลมาได้แล้วนะใช้อีกเครื่องหนึ่งที่ไม่ได้อัดคลิปนะแปลว่าสถานการณ์ยุติธรรมเด็กหาย จอห์น เห็นคัพเค้กอุ้ย โอ้โห โอ้โห ขอถอยไปอ่านที่อื่นได้ไหมแบบนี้ S ตัว S อ๋อ ขอมาอ่านที่อื่นก่อนที่จะเข้าไป คือมันเขาบอกว่าจอห์นเห็นที่ ครับเค้กยึดวิธีโอ้มันคือเด็กหายใบเมื่อกี้คือประกาศเด็กหายเพราะว่าเด็กเข้าไปในนี้หายไปโอ้ย แล้วมาเป็นเรา ไม่ได้มาเป็นคนหายนะเราไปเป็นตำรวจจับไอ้คนบ้า ที่ขโมยเด็ก ขอถอยออกมาก่อนเห็นสภาพก็รู้เลย แป๊บนึงนะ คุณดาฮะคุณดาทำอะไรตรงนั้นฮะคุณดาออกมาเถอะค่ะคุณดา ออกมาได้ไหม ยืนดูมันยืนสิฮะ ว้าย โอ้โหเพื่อน ไปอยู่แล้วไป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  โอเค มาดิ นี่คือเราต้องหน้ามันนะฮะ จ้องหน้ามัน จะเป่าเทียนบนหัวมัน เราเป่าเทียนบนหัวมันเราจะเป่าเทียนบนหัวมันให้มันดับ เดี๋ยวหาน้ำก่อนน้ำมีไหมมีไหมแถวนี้น้ำเนี่ยจะมาดับมัน วายเข้ามาไม่ได้ <coughs> วายเข้ามาไม่ได้วาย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  วายเข้ามาไม่ได้เราหาท่าทางเยอะเย้ยมันก่อน วายถ้ามาไม่ได้ ตบมือทีหนึ่งเด้ ไปเถอะ กวนผีมานานแล้ว อ๋อ ลาวามองไม่เห็น เปลี่ยนเพลงไปหาแป๊บหนึ่ง เปลี่ยน เปลี่ยน ไป เดี๋ยวคลิปมันจะยาวกว่านี้ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว เดี๋ยวขอดูก่อนว่าเพื่อนไปถึงด่านไหนแล้ว เออไม่มีด่าน ไม่มีบอกด้วยว่าถึงด่านไหนแล้วอะ
ป้าน้ำเย็นไม่กินเอามาให้ดำเลย
ลืมกระโดดไป อ๋อ มันไม่ต้องกระโดด อีกอันนึงมันไม่ต้องกระโดด อันนี้ต้องกระโดด
เอาไม่กินให้ดำ
อันนี้ อันสุดท้ายก็ต้องกระโดด โอเค อ๋อ มันเลื่อน มันเลื่อน <coughs> มันเลื่อน มันเลื่อน ลืมกระโดด ลืมกระโดด มันไม่กระโดดให้อ่ะ ตายอยู่ตรงนี้แหละ หลายครั้งแล้วเนี่ย ตายตรงนี้แหละ ตายอยู่ตรงนี้แหละ ตายตรงนี้แหละ ลงมาแล้วก็หยุด
เสนอต่อรอบนี้ผู้ชาย ในฝันครับ
มันใกล้เกินไป
จัดให้ในช่วงย้อนยุคย้อนยุคกับพวกเราสองคนนะ ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย
อันนี้ไม่ต้องกระโดด ไม่ต้องรอด โอเค มันมีรอดกับกระโดด แล้วนั้นก็กระโดดให้ได้ ไม่ต้องเดิน อยู่นิ่งๆ อยู่กับที่ มันต้องอยู่กับที่แล้วก็กระโดดไป โอเค อันท้ายกับอันสุดท้ายก็อยู่นิ่งๆ แล้วก็กระโดด ห้ามเดิน เพื่อน มันยากนะ อ่ะ นั่นไง ยังไม่ทันพูดเลย ยังไม่ทันพูดเลย เพื่อน ดูสภาพเพื่อน มันยาก เห็นไหม ยังไม่ทันพูดเลยเพื่อน
ตีห้าไม่ถึงก็จวนทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรนะ ยิ้มกระซีกระซิกอันน่ารักน่า เพียงมาหอด
ไป เพื่อนไป ผ่านแล้ว ว่าจะผ่านได้
อยู่วักฟ้าถ้าถูกลวนลา จะทำไงดี สู้เขาสู้เขา ความคิดถ้าหยุดลงปั๊บเอาเองเขาจับตัวที ตกใจตื่นมาเสียดีแม่ เสียดายจัง เสียดายจัง เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมสู้เขาสู้เขา
เลือด
ไม่ถึงก็จวนที่ทบทวนเรื่องฝันฉันดี
เลือด
ผู้ชายอะไรหัว น่ารักขอโทษขอโทษรักเพียงมาอ่อน
โอเค เดี๋ยวหาที่จบคลิป
มากมีฝันว่าคิดอยู่ว่างว่าง ยังไงจ๊ะถูกลวนลามจะทำท่าไหนดี ถามบอสถามบอส พอหยุดลงปั๊บอ้ำมุบอ้ำมุบปั๊บเขาจับเขาที ยังไงยังไง ใจตื่นมาเสียนี่แม่ เสียดายจัง
โอเค อย่าลืมกดไลค์
เสียดาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วล่ะ บาย